เมื่อฉันมายืนฉลาดฉลาด รอเพื่อนอยู่ข้างถนน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะจ๊ะเราจะไปกินส้มตำกันจ้าวันนี้มีนัดกินส้มตำกับเพื่อนสาว ยืนรอนางแบบ ฉลาดฉลาดอยู่หน้าคอนโดนี่แหละ เดี๋ยวนางก็มา มาแล้ว วันนี้นะคะเราจะไปกินลาบยโสต้นโพนะคะ อยู่ที่ถนนบางจากค่ะระยองเลยนะคะใครที่อยากจะมาลองชิมดูนะคะก็ลอง search ใน Google Map ได้เลยนะ อันนี้ชมหน้าเจ้าของร้านปีกไก่ปลาดุก อย่างชอบเลย มาถึงก็ มองหาโต๊ะนั่งสิจ้า วันนี้เรามาก่อนที่จะเที่ยงนะคะเวลาที่เราไปถึงคนก็จะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มาถึงก็ ใครอยากกินอะไรก็เล็งเมนูไว้ก่อนเลยจ้าไม่คือเรานึกมาจากบ้านแล้วไงว่าเราจะกินอะไรวันนี้นะจ๊ะ ฉัน มีเมนูในใจของฉันอยู่แล้ว อันดับแรกเลยจ้ามาที่ผักสดก่อนนะจ๊ะมาที่นี่เขาจะเสิร์ฟผักสดก่อน มาแล้วแทนแทน ตำป่าปลาร้า ปีกไก่ ไส้ทอด พร้อมกับ น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด ยังไม่พอ ขาดไม่ได้คือ sticky rice นะคะข้าวเหนียวนี่ของฉันจ้าตับหวานแบบสะดุ้งไม่สุกมากถ้าสุกมากอะตับมันแข็ง ตามมาด้วยตำข้าวโพดไทยจ้านี่อีกอย่างนึงที่ฉันจะมากิน ไหลบัวกุ้งสดกุ้งสุกจ้าและอีกเมนูหนึ่งคือ ปลาดุกย่างกินแล้วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ตามมาด้วย ต้มแซ่บกระดูกหมูสดแล้วโอ้โห นรกเรียกพี่ อาหารทั้งหมดนี้ เรากินกันแค่สามสาวเราเท่านั้นเอง ต้องขอบคุณ ผู้อุปการะนะคะ สาวน้อยคนนี้ โทรมาชวนพอดีเลยตื่นมาก็หิวเลยได้กินเลยกูเป็นคนช่างเป็นคนมีบุญจริงๆจ้ะ อ่ะมาถึงแม่กินบ้าง นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะแม่กินคำใหญ่ค่ะ กินไม่ห่วงสวยค่ะเน้นอิ่ม นะคะไม่อายเน้นอิ่มค่ะต้องรีบกิน หิวมากช่วงนี้บอกตรง เพิ่งตื่นนอนมาใช่ไหมโอ้โห น้ำย่อยมันเริ่มทำงานละจ้า บอกเลยว่าร้านนี้ เป็นอีก favorite ที่ฉันแบบว่า กินประจำ เพื่อนมาจากไหนกูก็พาไปกินแต่ร้านนี้แหละ
ออบอกว่า แม่ฉันบอกว่าออเป็นคนตลก
เหรอ
ฉันบอกว่าอยู่กันมาตั้งนานแล้วอยู่
แม่ รีวิวหน่อยดิอาหารเป็นไงบ้างนะคะ
อร่อยค่ะอร่อยหมดทุกอย่างเลย
อาหารอร่อยไหมคะคุณ
อร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือน้ำหนัก
เดี๋ยว เราไปถ่ายเจ้าของร้านก่อน เจ้าของร้านคะ ลูกค้าบอกว่าเพิ่งพาเขามากินครั้งแรกลูกค้าบอกว่าแซ่บแห้ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามได้ซะลาบอะไรนะคะ
ลาบยโสต้นโพค่ะถนนบรรจาก
ไอ้